มาจ้าพี่น้องคะมื้อนี้ที่มาพ้อกับทิพย์ยามมื้อแลงพี่น้องคะกับแกงอ่อมน้องควายนะคะนี่พี่น้องผมอุ้ยไข่สาเต็มถ้วยเลยจ้าคุณ อันนี้คุณแม่ทำนะคะ ส่วนอันนี้เป็นฝีมือคุณน้าค่ะอันนี้เป็นแจ่วพี่น้อง แจ่วยังบุญนี่แจ่วบักเด่นแจ่วปลาแดกบุล่ะนี่กับ
เรียนเรียนเรียน
บอกแจ่วบักเด่นบ่แล้วก็อันนี้เป็นผักลวก สมผักก็มีพี่น้องคะส่วนทิพย์นี่ ทอดไข่เจียวมากินกับแจ่วมากินข้าวนำกันจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องฟังไปสุขุสุขคนค่ะ มาบอกกันอีกแล้วนะเมีย โอ้ยเนาะอันเดี๋ยวบ่เห็นหยังก็บ่บอกแล้วเมียเห็นหยังเงือดหลายมากินข้าวนำกันบัดนี้พี่น้องค่ะพอกันยามมื้อแลงข้าไปเฝ้าน้องงัวอยู่อย่ามันกินน้อง
น้องควาย
เอาน้องควาย
พอนะ
ของใด
น้องเมีย
ขอโอกาสแหน่เด้อ
เอา
เธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ดี
เฮ็ดจังได เหมือน
เออ เออ
เลยตา นิสัยบ่ดีเนาะ มาพี่น้อง คำใหญ่ๆโอ้ย
จึง
อีพีตาจึง
อ้าวไหนเส้นดองอ่ะ
อืม
ด้วย
นี่
อ๋อ
บัว
ได้เป็นบัวเหรอ
เออก็ชอบเหมือนกันนะเส้นดองไม่ค่อยเป็น
อู้ข่อย
เอ้า
มากขนาดนี้
ข้าวสวยกันไหมยะ
พี่โจ๊กเขาหึ่งมาจังเหมือนว่า
ถ้าบอกกินข้าวบ่
อืม
เดี๋ยวนั่นดิบ่
ฮะ
เดี๋ยวนั่นดิบ่
เพิ่งกินไปไหมเออ
อืม
กูมีนั่นลองกูนะ
ครับ
อืม
เอาไป
บอกเลยพี่โอ๊ต
คนละคนคนละแก้วคนละแก้ว
เจ้า
ลองชิมมึง
เป็นไรเนี่ย
ในคำเดียว
เรื่องอย่าง
ชิมตอนเลย
เจ้าสิมาลดกับมาลดอหย่างยามมื้อนี่
อืม
รสหยัง
พี่น้องอย่าเที่ยว
บ่แม่นบ่เคยกิน
พี่น้องอย่าเที่ยว
เนี่ย
หมายถึงจกเข่าหั่น
ก็สิจกอยู่เหรอแหว หมายถึงอันนี้มันบอกให้กินอันนี้เถอะ
ชิมมึง
ชิมมึงคำแรก
บ่มีผัวกับเมีย
แซ่บพี่น้องแซ่บ
น้องงัว
นี่น้องควายของพี่ชาย ผู้ใหญ่อาจผู้ซอยอาจเนาะนายอาจนายอาจ
นะ
อืมแซ่บอี คือยังเครื่องในมันหนังอย่างเนาะ
เกิดมันบอกข้าว
ตับ
ม้ามอืม
อืม
ขอนะขอนะ
อืม
หมดแล้วค่ะ
นี่ในน้องไหนนี่
บ่กินข้าวใช่ จะเศร้า
คนหัวอยู่ว่าเขาจะได้กินยังอ่ะ
ฮะ
คนหัวอยู่ว่าเขาจะได้กินยัง เขาเลยไปกินข้าว
อ๋อเตี๋ย
เฮ็ดท้องไว้ยังมันแรง
ไม่สูง
ในทางของผู้ใด
ฮะ
ในทางของใคร
มันเห็นแล้วเถอะไม่เอามา
คือไว้เลย
เขาเคยเห็น
ขออนุญาตพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง
เปิดน้ำปานะ
คนละคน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 
มันเป็นเรื่องเด่นนี่
น้องบอก
หาตายเลย ไปอัน
เอามาแบ่งกิน
กับ
อุ้ย
น้อง ว่าแห้งมันแซ่บ อืม
เจียวกับแบบเด็ดเลย
เดี๋ยวแม่พี่แนนตำมาให้กับอันนี้ลวกมาให้มาแล้ว ไม่กินข้าวมา
กินข้าว
ก็
กินข้าวครับ
มาสดออมหนองควายกัน
กินเขาต้องใส่ไฟไม่ใช่หรอ
กินข้าวโซ่พี่น้อง มาแซ่บๆกับ
น้องกล้วยไว้ไหน
น้องควายกับมูนทั้งก็ออก
บอก
คือได้หลายลูก
ได้ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวแม่ มาแล้วตัวแม่ออกแง่ไหนก็หลายยังวะ
เอาก็ดีเลย
ยังวะ
ได้มันได้ตัวผู้ไหม
ยังวะ
ออกสามคนตัวผู้ทั้งสาม
บ่ว่าทั้งบ่ว่ากล้วยกับลูกบ่ว่าหมายถึงลูกบ่
อ่ะ
เดี๋ยวก็บอกแนวนั้นเนาะ
เอาไม่ได้เลยเนี่ย
ว่า
เออบ่
ขนาดร้านลูกพี่สาวอยู่เมืองนอกกับผู้ชาย
บ่
ไปออกมาก็ไม่ตัวผู้
มาแต่ผู้ชายเนาะสันเนาะสันเนาะ
อันนี้เรื่องจริงเนี่ยโมเดลเลย
บ่
ได้บริหารพันธุ์ใหม่บ่เนาะ
นะ
จะบ่ได้หาพันธุ์ใหม่บ่
อยู่ทั้งฟังคุณอยู่ใน ผู้ชาย บ่ได้ยาว
เออเอา
เออ มีเห็นว่าไปเงียบไปเลยมีอีกกันบ่
บอกไปที่จะไปใจ
ไปตลาดเด้ ไปตลาดทันเด้ บ่ว่าใครไปบ่
บ่ละ
น้ำพ่อดึกน้ำพ่อนอนดึกมันได้กับลูกไปได้เนาะ
แซ่บหายพี่น้อง
ไปบ่ได้โทษน้ำ
เออ
เจ้าอายเจ้าอาย
เด้อน้องค่าย
แม่น เอากลับไปน้องค่าย
ใครเป็นน้องใคร
แม่นางคม ก็ห่องใจมากมากกับบ่ยิน
อยู่ไส
หลังขัว
ตอนไหนวะ
ตอนว่าเปิดเพลงดังๆเรื่องยังมือหลังขวด มาก
ไปของใคร
แล้วผมเอาข้าวมากินค่ะล่ะ
ดิ ไม่ได้ยินเลย
พี่โอ๊ตมึงเริ่มพี่โอ๊ตมาพูดคุณบ่ได้ยินเด้อ ไปบ้าง เอามาสื่อตำ
ผู้หญิงก็ลดความอ้วนนะพี่น้องใช่ป่ะ มากินดอกพี่ตะเบา
พอนะเอา
เอา นี่นอนนี่ให้กินข้าวอะไรอ่ะ
เออสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
บ่
บ่
บ่กิน
หลายแท้
ทอดไข่กับแซ่บพี่น้อง
เนาะ
กินบ่ได้ล่าพี่น้องไปไว้ๆนี่บ่เนาะคือกินแซ่บเด้อ
เราไปเลย
มันเบิดก่อนนะเปล่า อย่างมาทำมู
ผักอันหนึ่งปลาเนี่ยน่ะ
แล้วอยู่แล้วอยู่ อย่ามาอิ่ม วันนี้ได้รับของจากพี่นัทแล้วนะคะขอบคุณแทน
ขอบคุณ
น้องลินด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ชุดงามบ่สวยมาก <laughs> ก็เลยเสียวสวยเวอร์สวยมากสวยมากพี่นัท
ต้องหักอ่ะ
รองเท้าก็สตอมากเลย น่ารักอ่ะดูดีเนาะ เป็นรองเท้าหนีบ
เดี๋ยว มือใดอ่ะมืออื่นมือใดมือฮือกับไปมือฮือมันขั้น
คือสิเป็นสาวครับ
อืม
เป็นสาวแล้ว สาว
แล้วรองเท้าเพื่อนเป็นสาวเลยอ่ะ
สาวฝั่งกับแม่
อืม แม่ก็เป็นสาว
แวงทิว จอมสกัดได้ป่ะ
บริษัท
อืม
อืม
กัดซื้อ
อืม
อืมจะเป็นร่องตัวน้อยแก้ว
ข้ามเขาข้ามกุ้ย
เมื่อเราพี่โอ๊ตเอ้ยแก้ว อืม
อืม ตายเข่าไปเนี่ย อู้ตอนกับลายตัวเนี่ยเนาะ
บาสิสุบาสิรถแล้วครับพี่น้องแต่ว่ามือหนาค่อยรถ
อืม
มันก็พูดงี้ตั้งแต่ปีกาย เอาบายสั่งก๋วยเตี๋ยวเอื่อยเอาธรรมดาเพื่อนอ้วน
มาพิเศษตั้งแรงดิ
อืม
นั่นก็ธรรมดาด้วย ไม่รู้ข้อเตือนขนมพอง่ายอ่ะ
อืม
อ๋อเดี๋ยวนี้
กับพ่อง่ายแบบ
อืม
อืม
หอยยังอยู่
พอจัดพอเช็ดความอยู่
กินนี่ไปใส่มัน อีขี้ใส่มันเนี่ย
นี่คือท้ายมาขายปลาปลามันสองถัง
อืมแวะมาแล้ว
อืม
อืม
อัน พอจัดความอยู่ทอดลูกชิ้นไม่กินบ้างคนบ้า
เห็นยัง
ทอดลูกชิ้น ผู้เดียวอีก จังไม่บุญ
สองไหม
อืม ปีกใกล้กับบ้านเย็นอีก
บ้าถึง
แม่น
พักเอาพี่น้อง ตอนผู้อื่นกินนะ
อืม
เบิดก่อนล่ะ
อืม
จ้ะ
ตาม
39 49
ชมพู39ม่วง49
ย่างบ่พี่ดิ
ฮะ
ย่างบ่ตามเก่าที่เก่า
จ้า
บดจะมากก็มาเว้ย
มือเสาร์ว่าเมืองตลกเว้ยหกฉาก
อะไรวะ
พบกันเลยไหมสองคนกับพี่โอ๊ตไหม
อ๋อ
ไอ้ผู้นั่งหัว
เบียร์สองยังบ่
อืม
คำขวน
น้ำเปล่า
อืม พี่น้องเอ่ย
ไปเครื่องเราไปหิ้วลูกไปเลย เรื่องอายมาก
ทำดูได้แล้วพี่ดิ
อายจะไปกินใคร
ทำสุดท้ายมันฮะ ทำสุดท้ายมันโอ้ทำมันเยอะมันบีให้มันห่วงว่ามันเต็มหมดเลย มันเลยบีออก เอาทำไงอีกตัวมันจะจับไปเป็นอย่าง
คิดว่า
นะ
นี่
แดกกลาง
ได้ไหมครับพี่น้อง บอกแค่ไหนก่อน
ตัวเนี่ย เบี้ยนกันเลยพี่น้อง
นี่เราเฮ็ดแนวนี่พี่น้อง
ทำไมอ่ะอิ่มกัน
แบะ
พอแล้วเลย
อันนี้ละเสียบ อุ้ย
ว้าย
มามาอ้วนมา
นี่พี่น้องทำเขาเนี่ย
ไอ้ข่อยเมื่อคืนหนังไอ้ข่อยสู้นั่นน่ะ ตาดี
เอาไหม
ไม่ ข่อยเป็นเสียงไงบอกเหรอ มันเที่ยวไม่เห็นเสือบหรอก
เจ้าหน้าที่แล้วตอนนี้
10
เฮ้ยมา แบบเอาจงไว้ไผนี่
จง
ให้
พี่
มาให้
ไอ้โอ๊ตให้โอ๊ต
โอ๊ต
งานอ่านมาอิ่มพี่น้อง
อันนี้เกี่ยวนะ
จงมาให้โอ๊ต
เออเอาแก้ไม้แก้ไม้ บริการดีไว้เจ้า
หืม
บริการดี
หลังการขายรับผิดชอบพร้อมด้วยหน่อย ขายแล้วนำไปกินพร้อม
มากินข้าว
กินข้าวค่ะ กินข้าวค่ะ
เอาเยอะๆเลย ไม่กินพี่อ้วนเจ้าไม่กินเลยเอาสิไป
อืม
จุบจับจุบจับจุบจับ
เอามาจองไว้พร้อมบ่
พัก
มากกว่า
ตัวไงตัวเนี้ยเสียเบิ้งกูเลย
ป๊าด
แม่
เอาไปเนี้ยมาให้พี่อ้วน
เอาเรากินบ่เป็นดอก
บ่
รส
เรากินเป็นแต่ผัก ผู้แบ่งมาให้ก็สิว่าเฮาคั่วเฮาใหญ่จ้ะเนาะ
ก่อนว่าเราพี่น้องสวัสดีค่ะ
สมควรกินได้สองคำนะ
วิ่งบนเหลือทอดไข่ หวี หวิง
อุ้ย
พี่น้องกินยัง
ไปจะไปทอดเลยไหมดอก
เดี๋ยวจงไว้ให้อยู่
อุ้ยเข้ากับเวิร์ดยี
ตั้งแต่มาลงทอดลงมา
เนาะ
ของหมดเลย
อืม กินนี่แหละ
ผมเองนะ
โอ้ยเขาเลยหลายอยู่
บัว
เอาละพี่ละหน่อยไปก่อน
หนัก
อุ้ย เปรี้ยวพักไหม
เอาไปแล้ว
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับเดินเอาเป็นว่าคลิปนี้เฮาลาพี่น้องไปก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่ค่ะ